إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักยิ่งของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด จงเกรงกลัวต่อพระองค์ จงชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มากๆ กับเนียมะห์ ความโปรดปราน อันมากมายที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทาน แก่พวกเรา โดยกับเนียมะห์ ที่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยกับทางนำแห่งอิสลาม โดยกับทางนำ แห่งสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยกับลมหายใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสกับพวกเรา สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่เราทุกคนได้มีโอกาสมารวมละหมาดจุมอะห์ อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เรานั้น ได้ภาคเพียร ได้พบกับความยากลำบาก เราได้เก็บเกี่ยวซึ่งคุณงามความดีมากมาย ในเดือนรอมฎอน อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้เราถือว่าเป็นผู้ที่ได้ผ่านบททดสอบ ในระดับหนึ่ง เพราะใครก็ตามที่เขาถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เขากิยามในเดือนรอมฎอนเขาอ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอน เขาทำความดีอย่างมากมาย นี่คือสิ่งที่เป็นความดีงามที่เรานั้น จะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และในขณะเดียวกันก็ให้เรานั้นได้อิสติฆฟารต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างไรล่ะ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยและอิสติฆฟารด้วย ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้โอกาสกับเราในการทำความดี อิสติฆฟารต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่เรานั้นได้บกพร่อง ในสิ่งที่เรานั้น ยังไม่เต็มที่ ในการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเมื่อรอมฎอนได้จากพวกเราไปแล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพิจารณาดู จากปวงบ่าวของพระองค์ ว่าใครกันในหมู่ปวงบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ยังยืนหยัดในการทำความดีต่อไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพิจารณา ใครกันในหมู่ปวงบ่าวของพระองค์ ที่หัวใจของเขานั้นมีความสัตย์จริงกับอัลลอฮ์ เขาไม่ได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เฉพาะฤดูกาล แต่เขานั้นได้เป็นผู้ที่เข้าหาอัลลอฮ์ ในฐานะเป็นบ่าวที่ภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆสภาพ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยืนยัน ในซูเราะห์ฟุศซิลัตอายะห์ที่30ถึงบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่พวกเขายอมรับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้า อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกามู ตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคาฟูวะลาตะฮซะนู วับชิรูบิลญันนะติลลตีกุนตุมตูอะดูน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงบรรดามนุษย์ที่พวกเขากล่าวว่า พระผู้อภิบาลของเราคืออัลลอฮ์ ซุมมัสตะกอมู ภายหลังจากนั้นพวกเขาก็ยืนหยัด ซุมมัสตะกอมูเป็นประโยคที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง อันอิสติกามะห์ มีรายงานว่าท่านฮัสซันบัศรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านเป็นตาบีอีนอาวุโส เวลาท่านอ่านโองการนี้ ท่านจะวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์มารซุกนาอัลอิสติกามะห์โอ้อัลลอฮ์ ได้ทรงโปรดประทานแก่พวกเราซึ่งอัลอิสติกามะห์ การยืนหยัด มั่นคงในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเป้าหมายของอายะห์นี้นั้น และผลลัพธ์ของอายะห์นี้หมายถึงผลลัพธ์ของการยืนหยัดในศาสนานั้น มันไม่ใช่เพียงแค่เรา ได้รับในโลกดุนยานี้เท่านั้น ตะนัซซัล อัลมะลาอิกะตุบรรดามะลาอิกะห์จะลงมา เมื่อไรครับ ในขณะที่ มนุษย์กำลังจะตาย นั่นเป็นวาระที่สำคัญเลย วาระก่อนที่คนหนึ่งคนใดชีวิตของเขานั้น จะหมดลมหายใจวิญญาณจะออกจากร่าง บรรดามลาอิกะฮ์จะลงมา นี่เป็นการให้เกียรติ กับผู้ตายที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์ครับ มาแจ้งข่าวดี อัลลาตะคอฟู พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ หวาดกลัวใดๆ อย่าได้หวาดกลัวณวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรดามนุษย์ เมื่อพูดถึงความตาย ก็จะกลัวความตาย เมื่อพูดถึง สถานที่ที่ ฝังหลุมฝังศพพวกเขาจะเกิดความกลัว แต่เป้าหมายที่ เขาจะจำเป็นจะต้องกลัว และเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าสอดคล้องกับหลักการศาสนานั้นก็คือหลังจากที่เขาเสียชีวิตจะไปพบกับอะไรบ้าง มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ คิดไปถึงจุดนั้น กลัวแค่ความตาย แต่หลังจากตายล่ะ เขาจะเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง แต่ด้วยกับการยืนหยัดในศาสนานั้น มลาอิกะฮ์มาแจ้งข่าวดีอัลลอฮ์ให้เกียรติ อย่าหวาดกลัวใดๆอย่าโศกเศร้าไปเลย อย่าโศกเศร้า แม้ว่าคนที่กำลังจะตาย เขาอาจจะมีความรู้สึกหวงแหน ครอบครัวของเขาจะอยู่อย่างไร หากอัลลอฮฺตะอาลาได้เอาชีวิตของเขากลับไป แต่อัลลอฮฺตะอาลานั้น พระองค์จะทรงทำให้หัวใจของผู้ที่ยืนหยัดในศาสนานั้น เมื่อเขาได้เห็นข่าวดีได้รับการแจ้งข่าวดี หัวใจของเขาก็จะสงบ จะไม่หวาดกลัวใดๆจะไม่เศร้าโศกเสียใจใดๆณวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้วาระแห่งความตายยัง ไม่มาหาเรา แต่พี่น้องจงจำไว้ว่าความตายนั้น อัลลอฮฺตะอาลาทรงบันทึกไว้แล้วว่ามันจะไม่ ลืม แม้แต่คนเดียว มันจะไม่ลืม และจะไม่หลงเหลือใคร เมื่ออาญัลได้มาถึงเมื่อไร <coughs> ทุกคนก็จะต้องจากโลกดุนยานี้ไป ดังนั้นเมื่อเรารับทราบถึงความประเสริฐของการยืนหยัดในศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรอมฎอนได้จากไป สิ่งที่จะเป็นตัวช่วยให้เราได้ยืนหยัดในศาสนาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องซึ่งสิ่งที่จะเป็นตัวช่วย ให้เราได้เป็นผู้ที่ยืนหยัดในศาสนาอย่างถูกต้อง ตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการแรกครับพี่น้อง อันอิอติมามบิอิศลาฮิลกัลบ จะต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขหัวใจ เพราะเวลาชาวสลัฟพูดถึงการยืนหยัด ชาวสลัฟจะพูด มุ่งเน้นไปยังหัวใจ เพราะหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม หะดีษของท่านนุอ์มานอิบนุบะชีร รอฎิยัลลอฮุอันได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะลาอินนะฟิลยะซะดิมุดกะตันอิซาศอละฮัตศอละฮันยะซะดุคุลลุ วะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันยะซะดุคุลลุอะลาวะฮิยัลกัลบ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพึงทราบเถิด ในร่างกายนั้นจะมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง มุดกะห์มีเนื้ออยู่ก้อน เมื่อเนื้อก้อนนี้ มันดี อิซาศอละฮัต ศอละฮันยะซะดุคุลลุฮู อันยะซัด คือร่างกาย ร่างกายทั้งหมดอวัยวะทั้งหมดเลย หูก็จะดี ตาก็จะดี ลิ้นปากของเราก็จะดีเท้าของเราก็จะดีมือของเราจะดี ก็ต่อเมื่อหัวใจของเรานั้นดี หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่มีชีวิตครับพี่น้อง คือหัวใจที่มีอีมานหัวใจที่มีเตาฮีด ในร่างกายจะมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง เมื่อเนื้อก้อนนี้ดีร่างกายทั้งหมดก็จะดีไปด้วย และถ้าหากว่าอิซาฟะซะดัตฟะซะดันยะซะดุคุลลุฮู แต่ถ้าหากเมื่อว่า เนื้อก้อนนี้มันเสียหาย ร่างกายก็จะเสียหายไปด้วย อะลาวะฮิยัลกัลบ พึงทราบเถิดเนื้อก้อนนี้ก็คือหัวใจ ดังนั้นการให้ความสำคัญกับหัวใจ นั่นคือจุดเริ่มต้น ที่บ่งบอกว่า เรากำลัง เป็นผู้ที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์ เรากำลัง ใช้วิธีการที่ถูกต้องตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประกาศอิสลาม13 ปีที่นครมักกะฮ์ เอาชิริกออกไปจากหัวใจของผู้คน เพราะบรรดาผู้คนมุชริกในมักกะฮ์กุเรชมักกะฮ์เนี่ย เต็มไปด้วยการ บูชาเจวิต กราบไหว้สิ่งถูกสร้างทั้งหลาย ดังนั้นจุดเริ่มต้นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะวะห์เรียกร้องเชิญชวนผู้คนก็คือในเรื่องของเตาฮีดในเรื่องของอะกีดะห์ทำความสะอาดหัวใจ และเราก็ได้เห็นว่าทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่ในยุค300 ปีแรกอัสซะลฟุศศอลิฮ์เวลาพวกเขาต้องการที่จะฟื้นฟูอุมมะห์ จะต้องฟื้นฟูในเรื่องของเตาฮีดให้หัวใจของบุคคลมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ขัดจากสิ่งที่เป็นชิริกออกไป เพราะนี่คือ จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ จะต้องนับหนึ่งในเรื่องอะกีดะห์ครับ จะต้องนับหนึ่งในเรื่องของหลักความเชื่อครับ แม้ว่าผู้คนที่จะมาเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะมีจำนวนน้อยก็ตาม แต่จำนวนน้อย ที่ถูกต้อง จำนวนน้อยที่มีคุณภาพ กับ จำนวนมาก เสมือนกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเปรย ในยุคสุดท้าย ที่พวกเราจะถูกรุมกินโตก็ไม่ใช่เนื่องจากว่าพวกเรามีจำนวนน้อยแต่พวกเรามีจำนวนมากแต่เหมือนกับ ฟองน้ำในทะเล ดังนั้นความสำเร็จที่อยู่ในทุกๆสถานที่ความสำเร็จที่อยู่ในทุกๆยุคทุกสมัย บิอิสลาฮิลอะกีดะห์ จะต้องด้วยกับการฟื้นฟูในเรื่องของอะกีดะห์ หะดีษในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีท่านอานัสบินมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุกซิรุอัยยะกูละ ปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจะกล่าว ดุอาบทนี้ มากๆและบ่อยครั้ง ระดับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวบ่อยครั้งและก็มากด้วยยุกซิร ยามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกอนบีอะลาดีนิก ดุอาบทนี้มันเกี่ยว ข้องกับหัวใจโดยตรงเลย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาจากอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะ ยามุกัลลิบัลกุลูบ โอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจ อัลลอฮ์คือผู้ที่พลิกผันหัวใจ ซับบิตกอนบี ขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้หัวใจของข้านั้น มั่นคง ยืนหยัด อะลาดีนิกะ บนศาสนาของพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลา จากหะดีษวันนี้นักวิชาการจึงได้กล่าวว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นย้ำและท่านได้ทำไว้เป็นแบบอย่าง ท่านขอบ่อยครั้ง ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้หัวใจของท่านนั้นมั่นคงในศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะหัวใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบริสุทธิ์ อัลลอฮ์ทำให้หัวใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบริสุทธิ์ เพื่อที่จะตอบรับ วะฮยูจากอัลลอฮ์เพื่อที่จะตอบรับสัจธรรมจากอัลลอฮ์ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ละครั้งเวลาที่ท่านนบีได้รับวะฮยูจากอัลลอฮ์ หะดีษในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พบกับความยากลำบาก รู้สึกหนักมากเวลาท่านกำลังรับวะฮยู เพราะวะฮยูเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ หัวใจหากจะต้องการที่จะตอบรับวะฮยูหัวใจนั้นก็ต้องบริสุทธิ์ ถ้าหัวใจมีแต่ชิริกมีแต่บิดอะห์ มีแต่ขยะเนี่ย จะรับสิ่งที่บริสุทธิ์ไม่ได้ หากหัวใจสกปรกมันก็จะรับสิ่งที่สกปรก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน ซูเราะห์ชูอารา อายะห์ที่88ยะมะลายันฟุมาลุวะลาบะนูนอิลลามันอะตัลลอฮะบิกัลบินซะลีม วันที่ ทรัพย์สมบัติลูกหลานจะไม่ให้ประโยชน์ เมื่อไรครับวันกิยามะห์ ไม่ให้ประโยชน์ตรงนี้นักวิชาการนักตัฟซีรได้อธิบายว่า ไม่สามารถที่จะปกป้อง ให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้ ไม่ว่าท่านจะย้ายมาจากไหนก็ตาม ท่านจะร่ำรวยมาจากไหนก็ตามไม่สามารถที่จะเอาไปไถ่ ตัวของท่านหรือแม้แต่คนที่ท่านรัก ให้ปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยแม้แต่น้อย ยะมะลายันฟะมาลูวะลาบะนูน อิลลามันอัตัลลอฮะบิกอนบินซะลีม เว้นแต่ผู้ที่กลับไปหาอัลลอฮ์ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แน่นอนเราทุกคนต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ แต่จะกลับไปในสภาพที่หัวใจของเราเป็นอย่างไรณวันนี้พี่น้องจะต้องตรวจสอบไปดี วันนี้เราอาจจะรักใครกัน เราอาจจะเชียร์คนนั้นเชียร์คนนี้สนับสนุนคนนั้นสนับสนุน โดยที่มันเป็นสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา เชียร์ในสิ่งที่มันเป็นบาปใหญ่ สนับสนุนในสิ่งที่ฮารอม พวกเขาเหล่านั้นจะกลับกลายกันเป็นศัตรูในวันกิยามะห์ ดังอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ซุครุฟอายะที่67อัลอาคิลลาเยามัยซินบะอดุฮุมลิบะอดิลอาดูวุนอิลลัลมุตตะกีน อันอะคิลลา บรรดาพี่น้อง พี่น้องตรงนี้คนที่ช่วยเหลือกันรักใคร่กันเนี่ย ฟีมะซียะติน ในเรื่องของความชั่ว เมื่อไรฟิดดุนยาในโลกดุนยา เมื่อไรในวัลกิยามะห์ บะดุฮุมลิบะดินบางส่วนของพวกเขานั้นอาดูวุน เป็นศัตรูกัน อิลลัลมุตตะกีน ยกเว้นผู้ที่ยำเกรงตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้น เพราะเวลารักใครกันในดุนยานี้รักใครกันบนผลประโยชน์ รักใครกันบน ความชั่ว ชาวสลัฟจึงได้กล่าวว่า หัวใจของเราเป็นอย่างไรรักอะไร เวลาเราจะคบใครสมาคมกับใคร ก็จะไปในทิศทางเดียวกัน เสมือนกับฝูงนกกาอีกามันก็ไปอยู่กับอีกานั่นแหละ มันจะไม่หลงฝูง วันนี้เมื่อเรารักในศาสนารักในสัจธรรม รักในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺตะอาลาก็จะจัดให้เราอยู่ในหมู่ ชาวซุนนะห์ที่มีเกียรติ และเราจะต้องภูมิใจในเกียรตินี้ด้วยครับ เพราะณวันนี้ชาวซุนนะห์เหลือน้อยแล้ว และถ้าหากว่าเรายังไม่เอาจริงเอาจัง ลูกหลานของเราที่จะตามมาเนี่ยเรา จะมอบอะไรไว้เป็นตัวอย่างให้กับพวกเขาครับ หากเรา ในฐานะผู้ใหญ่ในวันนี้ ไม่เอารู้เอาชี้ในเรื่องซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เป็นต้นแบบ เราจะทิ้งอะไรไว้ครับ ระหว่างความดีต้นแบบที่ดีกับต้นแบบที่ไม่ดี การที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอันอะคิลลาอุ คนที่รักกันในโลกดุนยานี้เนี่ย พอพวกเขาไม่ได้รักกันเพื่ออัลลอฮ์ ไปในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ก็จะให้เป็นศัตรู อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้พวกเขานั้น เป็นศัตรูอันเนื่องจากว่าพวกเขานั้นรักกันบนผลประโยชน์ในโลกดุนยา อิลลัลมุตตะกีนยกเว้นบรรดาผู้ที่ยำเกรงนักตัฟซีรได้อธิบาย อันมุตฮาบีนะฟิลลาห์รักกันเพื่ออัลลอฮ์อะลาตออะติลลาฮิอัซซะวะญัลละและบนการเชื่อฟังภักดีตออะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือทางรอดของผู้ศรัทธาในยุคที่เต็มไปด้วยฟิตนะห์ ในยุคที่เอาอารมณ์เป็นใหญ่เอาอารมณ์เหนือหลักการศาสนา ในยุคที่บรรดาผู้คน เอาการกระทำของคนส่วนใหญ่ และจะทำให้เรานั้น ถูกทดสอบ เมื่อเราไม่ยึด สิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นหน้าที่ของเราในวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ยืนหยัดในศาสนา เพราะผลลัพธ์ของการยืนหยัดคือสวรรค์ผลลัพธ์ของการยืนหยัดก็คือ การปลอดภัยจากนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.